แม่ไม่เหงาแล้ว ปิ่นเก็จมณีโชว์ภาพเจ้าขุน บินกลับมาอยู่เป็นเพื่อน ยังคงเป็นประเด็นร้อนที่ถูกจับตามองกันอยู่ในขณะนี้สำหรับปมความสัมพันธ์ระหว่างเจเจตริน และปิ่นเก็จมณี ที่ถูกโยงข่าวลือคู่รักดาราดังเตียงหัก แม้ว่าทั้งคู่จะยังไม่มีการออกมาพูดอะไร แต่จากการเคลื่อนไหวต่างๆ ผ่านทางโซเชียล ก็ยิ่งตอกย้ำข่าวลือที่เกิดขึ้นทำเอาเพื่อนๆร่วมวงการและแฟนๆ ต่างแห่ส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่กันอย่างมากมาย ล่าสุด ปิ่นเก็จมณีโพสต์ภาพคู่กับเจ้าขุนจักรพรรดิลูกชายคนรอง พร้อมกับยิ้มชื่นใจบอกว่า ถ้าเธออยากไปทะเลเจ้าขุนพร้อมครับ เป็นการบ่งบอกว่าลูกชายกลับเมืองไทยมาอยู่เป็นเพื่อนคุณแม่จะได้หายเหงาแล้ว ท่ามกลางคอมเมนต์ชาวเน็ตเป็นจำนวนมาก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ